ความตั้งใจที่เปลี่ยนชีวิต หนุ่มจีนต่อสู้ลดน้ำหนักหลายสิบกิโลเพื่อรักษาแม่และตัวเอง บทเรียนจากความรักและความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด นายหยางชายวัย สามสิบสาม ปีจากมณฑลเหอเป่ยประเทศจีนเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุหรือสภาพร่างกายแต่เกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจที่แข็งแกร่งเขาใช้เวลา สาม ปีในการประกอบการต่อสู้กับน้ำหนักตัวจากน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมลดลงมาเหลือเพียง เจ็ดสิบ กิโลกรัม ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การลดน้ำหนักแต่เป็นการกลับมามีสุขภาพแข็งแรงและร่างกายที่สมส่วน แต่ที่น่าสนใจคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนี้มาจากความกังวลต่อสุขภาพของแม่เมื่อเห็นแม่ป่วยเพราะภาวะอ้วนนายหยางตัดสินใจว่าไม่อยากให้ตัวเองและคนรักเป็นเช่นนี้อีกต่อไปเขาเริ่มควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดงดอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูงพร้อมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยความมุ่งมั่นเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคได้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปนายหยางไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่การผอมลงแต่เขาต้องการให้สุขภาพดีขึ้นซึ่งเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญกว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความงามเท่านั้นแต่เป็นการลงทุนในสุขภาพระยะยาวซึ่งส่งผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ความมุ่งมั่นของนายหยางไม่ได้หยุดยั้งที่เขาเองแต่ยังส่งต่อแรงบันดาลใจให้แม่ของเขาด้วยแม่ของเขาเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นปรับเปลี่ยนวิธีการกินและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจนสามารถลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมและแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นสามารถสร้างกำลังใจให้กับคนรอบข้างได้ คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณเคยมีประสบการณ์ที่ต้องต่อสู้กับน้ำหนักตัวหรือสุขภาพไหมและคุณคิดว่าสิ่งที่นายหยางทำสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้อย่างไรขอให้แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์และแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ขอบคุณที่มาแบซีโพสต์ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อาราว ขีด เดอะ ขีด เวิลด์ ขีด นิว สแลช นิว หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าแปดสามห้า question mark um source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช question mark um source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer underscore click